Sqoe อีกสักตัวนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมีอาการบิดเปิดอ้าเล็กน้อย ผมอยากบอก เอฟ ซี ว่าบางตัวนะ มันเปิดแล้วมันจบแค่นั้นนะครับ หรือบางตัวมันไม่คุ้มที่จะทำนะครับ fret twelve Music Shop and More วันที่เสนอตอนกีตาร์ Sqoe ตัวนี้รหัสคือ อี ดี เก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนลูกบิดด้วยนะครับ
เปิดนิดหน่อยเหรอ
แล้วก็มี
ไม่นะ
บิดที่เปิดเล็กน้อยนะครับ และ top เป็นไม้อัด มีโอกาสเสี่ยงที่จะแกะแล้วแผลแตกลามนะครับ หรือว่าแปะแล้วไม่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวแปะเทปไปให้ดูก่อนนะว่ามันเปิดลึกแค่ไหนนะครับ ก็สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยทำนะครับ แต่ถ้ามันไม่ถึงเนี่ยบางตัวมันจบแค่นั้นนะครับ ก็รอให้มันเปิดเยอะๆ มันจะทำง่ายกว่านะครับทำการเปลี่ยนลูกบิดก่อนนะครับ ก็เป็นลูกบิดสีเงิน เก้าสิบ องศาครับ
อืม ยำมา อ่ะเหมือนมาตัว อ่าฮะ
สำหรับตัวนี้ก็เป็น Also อัดอีกตัวนะครับ ที่เอ่อเรียกว่าเราซื้อมาเนี่ยใช้งานเขาให้เต็มที่นะฮะเพราะว่ามันมีอายุของมันนะครับ การที่กีตาร์ไม้อัดเนี่ยทำมาเพื่อมันราคาถูกเนี่ยให้เราได้เล่นเนี่ยมันก็ดีมากแล้วนะครับ ส่วนดูแลยังไงเนี่ย <laughs> มันก็ดูแลดีมันก็ยืดอายุได้นิดหน่อยนะครับผมเปลี่ยนใส่ลูกบิด สี่สิบห้า องศาไปนะ เหมือนว่าวันนั้นของหมดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เจ้าของนะครับเลือกสายเป็น D'Addario อี แซด เก้าหนึ่งศูนย์ ครับ เบอร์ สิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับ ลบเหลี่ยมลบคมด้าน nut ไปแล้วนะครับ ทำความสะอาดทั้งตัวด้วย lemon oil ครับ เสร็จแล้วทำการใส่สายนะครับ เหมือนว่า Sqoe เนี่ยให้ nut saddle เป็นกระดูกมาแล้วนะ สำหรับ Sqoe เนี่ยโรงงานเขาบอกว่าเป็นเอ่อ Spanish นะ แต่ Made in เนี่ยน่าจะ China นะครับ และมีประวัติศาสตร์ยาวนานด้วย เออ ไม่ค่อยเจอตัวแบบแพงๆนะ หรือว่าตัว All Solid เงี้ยยังไม่เคยเห็นนะฮะ ทำการวัดคอด้วยไม้บรรทัดนะครับ นี่ตัวนี้มีภาคไฟฟ้ามานะครับ คออยู่ในระดับตรงใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ set up จากคอแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขันคอเข้าออกเพื่อหาจุดที่พอดีกับน้ำหนักมือเรานะครับ อ่ะสายหกวัดได้เท่านี้ สายหนึ่งวัดได้เท่านู้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทำการถอดสายออกมาแล้ว เอา saddle มา mark ด้วยเมจิก ตอนนี้สายชุดใหม่แล้วนะครับ เมื่อ mark ด้วยเมจิกนะครับ ได้องศาเฉียงๆแบบนี้ครับ โอ้ เอาออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำการแต่งด้วยกระดาษทรายแบบหยาบแบบละเอียดและขัดต่อด้วยมือ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับ หลายตัวที่ผมทำเนี่ย ถ้าเป็นไม้อัดนะ ส่วนใหญ่มันชอบจะจมไป คือหลักๆแล้วเนี่ยมันท้องป่องแล้วก็มี bridge ที่เปิดนะครับ มันทำให้ความสูงของ saddle เนี่ยมันถูกทอนไปจาก bridge ที่มันเปิดนะฮะ ไม่งงใช่ไหม ขึ้นสายขึ้น pitch อีกครั้งนะครับ ด้าน saddle เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการแต่งร่องของ nut ทั้ง หก เส้นนะครับ มีสายสามที่เตี้ยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเสริมด้วยเบกกิ้งโซดากับกาวร้อนนะครับ แล้วเราแต่งกลับไปใหม่ทำร่องใหม่นะครับ เสร็จแล้วทำความสะอาดนะครับ
อ่ะ ดูสายหกหน่อยนะ สายหก buzz จากสายหกพาด saddle น้อยไปหน่อย ที่พาดน้อยไปหน่อยเพราะว่า bridge เนี่ยมันยกไปทางนี้ เพราะฉะนั้นแรงกดเนี่ยมันจะน้อยจากหลัง saddle เนี่ยถ้าเรากดหลัง saddle ชัดเลย มันจะ buzz น้อยลง พอปล่อย buzz เลย พอกดหาย คว้านรูหน่อย
ก็เป็นอาการ buzz จากสายเนี่ยมันพาดองศาไม่เพียงพอนะครับ ก็เป็นอาการ buzz จากด้าน saddle นะ เพราะว่าสายมันแรงตึงไม่พอนะฮะ จริงๆก็ควรจะปาด bridge นะครับ แต่ตัวนี้ไม่น่าจะคุ้มที่จะปาด bridge นะครับ แล้วก็มันติดแค่เส้นเดียวนะฮะ
เรียบร้อย เดี๋ยวจูนอีกทีได้เลยเช็คสายสามหน่อย ดีดแรงมา ตัวนี้นะครับ Sqoe รหัส อี ดี เก้าศูนย์ นะ มีสองตัวเดี๋ยวจะลงติดกัน ก็ตัวนี้เปลี่ยนลูกบิดไปนะฮะ แล้วก็มีคอที่ตกท้องช้างเล็กน้อย แต่บิดเปิด เปิดประมาณนึง เปิดไม่เยอะ มันเลยทำให้ bridge เนี่ยมันยก แล้วก็สายมันพาด saddle น้อยนะครับ ก็เลยนั่นแหละเกิดอาการ buzz ที่สายหกสายใหญ่ได้ง่ายนะครับ เพราะแรงแรงกดไม่พอ ก็คว้านไปก็รอดนะ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวจูนอีกทีก็ฟังเสียงกันอ๋อมีสายสามที่เตี้ยไปนะ ด้าน nut ฝั่ง nut นะ ตอนแรกก็เสริมไปนะครับ แล้วก็แต่งร่องใหม่ เดี๋ยวจะหลุดมือ ตัวมี ติดฟา เฟรตที่สิบสามสูง เฟรตสิบสาม เดี๋ยวเลเวลหน่อย กลับสำโรง
แม้เกือบจะจบนะครับ ก็มี fret กระดกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวทำการเลเวลไปนะฮะ สำหรับบาร์นี้นะครับ ก็สำคัญนะ สำหรับบาร์สิบสองนะครับ เรากดบ่อยๆ ก็เป็น octave แล้วมันไปติด buzz ที่บาร์สิบสามนะครับ ก็ทำการแต่งไปนะครับ
โอ้สายหกนี่ยาว เอาทั้งแถบเลย
เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องค่อยๆแต่งไปนะครับ แต่งเยอะเกินเดี๋ยวมันลามไป fret ต่อไปนะครับ และนี่คือ Sqoe นะครับ ED เก้าสิบ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งตัวที่ถัดมาเนี่ยทีเด็ดเลย ยังไงชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่าน และกีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่กับ fret twelve Music Shop and More เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ